ทำยังไงนะครับให้แฟนของเราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดนะครับ สิ่งที่สำคัญลองคิดกลับไปก่อนนะว่าเพื่อนสนิทของเราเป็นยังไง และจะทำยังไงให้แฟนเรากลายเป็นเพื่อนสนิทของเรานะครับ ลองคิดกลับไปเพื่อนสนิทของเราเนี่ยเวลาเราทำอะไรนะครับ มันก็จะยินดีที่จะทำด้วย หรือบางครั้งเราทำอะไรที่มันไม่ดี มันก็จะเตือนเรานะครับ เพราะฉะนั้นจริง ๆแล้วให้เราเห็นว่าจริง ๆ แล้วทุกครั้งอะครับเพื่อนที่ดีของเราจริงๆอะเขาอะจะเข้าใจเรา แล้วก็เพื่อนที่ดีของเราครับ จะเชื่อใจเราและไว้ใจเราว่าเราจะสามารถก้าวข้ามผ่านทุกสถานการณ์ไปได้ หลาย ๆ ครั้งครับ เราอะ เข้าใจเพื่อนเรามาก และเพื่อนเราก็เข้าใจเรามาก เราวางใจในตัวเพื่อนเรามาก และเพื่อนเราก็วางใจในตัวเรามาก แต่เมื่อมันมีความคาดหวังต่างๆนานาเกิดขึ้นในความรัก มันทำให้บางครั้งอะครับ เราอะไม่เชื่อใจแฟนตัวเอง ว่าเขาจะสามารถก้าวข้ามผ่านบางสถานการณ์ไปได้ และก็บางครั้งเราก็ลดทอนความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าบางทีเราบอกว่า เอ้ย มีแฟนแล้วก็ต้องเป็นแบบนั้นสิ มีแฟนแล้วก็ต้องทำแบบนี้สิ มีแฟนก็ต้องทำแบบนู้นสิ เธอมีฉันแล้วนะ เธอต้องทำแบบนั้นสิ แต่ลองคิดดูครับ ถ้าวันหนึ่งที่เรามีเพื่อน เพื่อนคนหนึ่งก็จะบอกว่า เฮ้ย ไม่ว่าจะเป็นยังไง เฮ้ย เราต้องสามารถผ่านไปได้ ถึงเธอจะมีแฟนหรือไม่มีแฟน เราก็จะเป็นแบบนี้ ความคาดหวังบางอย่างทำให้เราลืมความเข้าใจที่เรามีให้แฟนเรา เหมือนที่เพื่อนเรามีให้เรา หรือเหมือนที่เรามีให้เพื่อน บางทีเรากลับเข้าใจเพื่อนมากกว่าเข้าใจแฟนตัวเองอีก หรือบางทีเรารู้สึกว่าเพื่อนเราเข้าใจเรามากกว่าแฟนเราอีก เพราะฉะนั้นจริงๆครับ ลองมองเขาเป็นเพื่อนคนหนึ่ง และเรามอบความไว้ใจและความเข้าใจให้กับเขาเหมือนกับเพื่อนเรา เรื่องของความไว้ใจนะครับ ว่าเราจะสามารถก้าวข้ามผ่านจุดทุกจุดและทุกสถานการณ์ไปได้ เหมือนที่เพื่อนเราไว้ใจเรา เหมือนเวลาที่เรามีปัญหาอะไรเพื่อนก็จะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปได้นะครับ แต่หลาย ๆ ครั้งเรามีแฟนเรากลับบอกว่าเธอ ฉันรู้ว่าเธอทำไม่ได้แน่ๆ เพราะมันเป็นแบบนี้ เธอเป็นแบบนี้เธอไม่เคยเปลี่ยน ลองไว้ใจและเชื่อใจแฟนเราครับ ไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้น ให้คู่ของเราเหมือนเพื่อนที่ดีที่สุดของกันและกัน เราอยากให้แฟนเราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา แล้วเราอ่ะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับแฟนของเราหรือยังนะครับ การเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ผมขอให้มอบให้กันแค่ 2 อย่างเท่านั้น 1. เข้าใจกันนะครับ 2. เชื่อว่าไม่ว่าสถานการณ์หรือเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เราจะผ่านมันไปได้ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมีเพื่อนที่ดีที่สุด และมีแฟนที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ให้เราใช้วิธีการเดียวกันกับที่เราใช้กับเพื่อน กับแฟนเรา เข้าใจกันครับ แล้วก็เชื่อมั่นว่าเราทั้งสองคนจะสามารถผ่านทุกสถานการณ์ไปด้วยกัน ถ้าเรายังจับมือกัน และให้ความเข้าใจในแบบเพื่อนที่ดีที่สุด ขอให้คุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของแฟนคุณ และก็ขอให้แฟนของคุณมีโอกาสได้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณเช่นกัน